สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ทอง ซึ่งก่อนหน้านี้เรา forecast ไว้ว่าราคาเนี่ยนะครับ จะเป็นการสร้าง wave ห้าจบนะครับ อพอ ห้า จบปุ๊บ ห้า เขียวนะครับพอ ห้า จบมันมันก็จะกลายเป็นรูปแบบของ สี่ วงเล็บจบนะครับ ซึ่งถ้า สี่ วงเล็บจบนะครับ ก็คือเป็น โครงสร้างของ A B C นะครับ regular flat จบนะครับเราสร้าง wave สี่ สมบูรณ์ เพราะว่า สี่ จบตรงนี้นะครับ สี่ จบตรงนี้โดยการที่ในโครงสร้างย่อยเนี่ยเราเห็นว่ารูปแบบของตัว expanding diagonal เนี่ยนะครับ ห้าในจบแล้วบริเวณจบสามนะครับ อันนี้คือจบสาม wave สามนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ wave สามตัว expanding diagonal จะเป็นโครงสร้าง zigzag นะครับห้า segment นะครับจบสามตรงนี้ปุ๊บนะครับ อ่าเราห้าจบห้าสามารถจบที่จบสามได้ก็ตัวนี้อาจจะเป็นการจบที่สมบูรณ์ ของ expanding diagonal ending นะครับ จากนั้นอพอห้าจบสมบูรณ์ปุ๊บ wave โครงสร้างของ wave สี่นะครับสี่ใหญ่ก็ถือว่าจบแล้วพอสี่ใหญ่จบเนี่ยมันจะเป็นการสร้าง wave ห้าใหญ่ นะครับ ก็คือ wave ห้าใหญ่ ห้าใหญ่ของของวงกลมนะครับจะมีความยาวประมาณนี้ นะครับ อยู่ในระหว่าง สาม ไป สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถึงประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ wave สามนะครับ นะครับ เราเลย forecast ว่าน่าจะจบที่สาม สามโรมันตรงนี้นะครับ ก็คือถ้า ห้า ใหญ่วงวงกลมจบก็คือการจบสามโรมันข้างบนนะครับ จากนั้นราคาจะมีการ retest ลงมาเป็น wave สี่ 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 สี่ใหญ่นะครับ แต่ว่าก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนะราคาต้องไปถึง wave สามก่อนนะครับ ซึ่งก็คือต้องสร้าง ห้า วงกลมนะครับ ตอนนี้ ห้า วงกลมมันจะสร้างสมบูรณ์ได้เนี่ย มันสามารถเกิดจาก sub ที่เป็น motive wave นะครับ ตามกฎ impulse wave เนาะนะครับ wave หนึ่งกับ wave ห้าเนี่ยจะเป็น motive wave นะครับ ในขณะที่ wave สามจะเป็นบังคับเป็นแค่ impulse wave เท่านั้นนะครับ เฉพาะในตำรา ewp นะนะครับ จะมีการบังคับโครงสร้างนะครับ ดังนั้นตัว wave ห้านะครับ wave ห้าเนี่ยจะมีโอกาสเป็นรูปแบบของ diagonal ก็ได้หรือเป็น impulse wave ก็ได้นะครับ แต่นี้เราโฟกัสว่าเป็นรูปแบบของ impulse wave ประเภท สาม เอ็กซ์ ก่อนเอา standard ก่อนนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น อาจจะเป็น สาม เอ็กซ์ ก็ได้ อาจจะเป็น ห้า เอ็กซ์ ก็ได้ครับ อ่าซึ่งก็ต้องไปดูที่หน้างานใน wave สามนะครับว่า จะจบแบบไหนนะครับ อ่าโอเคเนาะอ่าคราวนี้ มาดู wave สองนะครับอ่า wave สองจบเรื่อง เราไปดูโครงสร้างย่อยของ wave สองกัน นะครับ wave สองเนี่ยนะครับ wave สองโครงสร้างเนี่ยนะครับ ในโครงสร้างย่อยเราย้อนไป time frame เล็กดูนะครับ แล้วส่วนไปที่ time frame เล็กก็จะเห็นว่าเป็น อา A นะครับ อ่ามันลงมาเป็น ห้า wave นะครับ ในภาพเนี่ยนะครับพยายามจะโฟกัสว่าเป็น impulse wave แล้วแต่ว่ามันมันไม่ได้เพราะเกิดสี overlap หนึ่งอันนี้คือ wave หนึ่งนะครับ อันนี้คือสีสี overlap หนึ่ง พอเป็นสี overlap หนึ่งนะครับ มันก็ต้องเป็นรูปแบบของรูปแบบ diagonal นะครับ ถ้า สอง เวลา สอง สั้นกว่าเวลา สี่ นะครับแปลว่ามันเป็นรูปแบบของ expanding diagonal นะครับ เกิดต้น wave เรียกว่า leading นะครับ ซึ่งมันก็มีสิทธิ์ที่เป็น impulse wave ห้า สาม ห้า สาม ห้าได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นรูปแบบของ zigzag ห้าตัวนะครับ สาม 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 นะครับ ในภาพเราจะเห็นว่าเป็นสามจบแล้วกำลังขึ้น wave สี่ diagonal นะครับ ซึ่งสี่ diagonal จำเป็นต้องมีนี่เป็น zigzag นะครับเพราะว่าแต่ละโครงสร้างมันจะเป็นซิกแซกนะครับ A B C เป็นหนึ่ง A B C เป็นสอง A B C เป็นสามนะครับแล้วก็ A B C เป็นสี่ปัจจุบันเป็น A วงเล็บฟ้านะครับ A วงเล็บน้ำเงินนะพอมันจบปุ๊บมันจะลงมาเป็น B วงเล็บเราค่อยขึ้น C วงเล็บตรงนี้ต่อ แต่เงื่อนไขคือ สี่ ต้องไม่ยาวกว่า สาม ก็คือต้องห้ามเกินตรงนี้ นะครับถึงจะสามารถเป็น motif wave diagonal ได้ ถ้ามันขึ้นมาไม่ถึงนะครับ แล้วมันลงมาเนี่ยมันจะลงมาเป็นสาม segment เป็น A B C นะครับเพื่อจบ wave ห้า diagonal นะครับพอจบ wave ห้า diagonal เท่ากับว่า อ่าเท่ากับว่า A A ม่วงจบนะครับถ้า A ม่วงจบเนี่ย ขา A เนี่ยมันเป็นรูปแบบ motif wave diagonal นะครับ ซึ่งอ่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะเป็น zigzag ได้ นะครับ เพราะ A ของ zigzag จะเป็น motif wave diagonal นะครับ หรือ impulse wave ก็ได้นะครับถามว่ามีโอกาสเป็น flat ไหมอ่าเป็น A B C X A B C เป็น W X Y ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะราคาต้องลงมา จบ ให้ถ้าเป็นอ่า combination นะครับของเล่ม ewp เนี่ย ครับถ้าเป็นการจบ Y ก็ต้องลงมาลงมาครบนะครับครบ segment แต่ในภาพมันยังไม่ครบนะนะครับยังไม่ครบ หรือเป็น motif wave นะครับ diagonal มันก็ต้องลงมาเป็นขา ห้าอยู่ดีนะครับ ดังนั้นโครงสร้าง A เนี่ยน่าจะยังไม่จบนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวดูต่อนะครับ ก็คือถ้าราคาเนี่ยมันขึ้นมาเป็น wave สี่ diagonal นะครับแล้วลงมาเป็น wave ห้า diagonal พอ A จบนะครับ ราคามันต้องขึ้นมาเป็น B อ่าต้องมีการ retest ขึ้นไป ครับโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็น ใน ewp เนาะนะครับ ถ้าเป็น zigzag ของ ewp เนี่ยสามารถตามกฎมันบอกว่าไม่สับ B จะรีไม่ถึงเริ่ม A นะครับดังนั้นมันอาจจะขึ้นมาเกิน หกสิบเอ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแดงดำเนี่ยมันจะห้าม ถ้าเป็นซิกแซกเนี่ยมันจะห้ามเกิน หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของ B of A นะครับ แต่ถ้าเป็นรูปแบบของ flat นะครับรูปแบบของ flat นะถ้าเทียบกับ ewp นะ นะครับซิกแซกกับ flat มันจะเหลื่อมล้ำกันเพราะว่า flat เนี่ย B มันต้องยาวขั้นต่ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ A ถูกไหมแต่ขณะที่ซิกแซกนะครับ B ก็สามารถยาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ แต่ขอแค่ไม่ retest A ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตามกฎ นะครับถ้าเราดูที่โน้ตเนี่ยมันสามารถยาวที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็คือจะยาวมากกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของเล่มแดงดำนะครับ อ่าสุดท้ายก็ต้องไปดูที่ขา A นะครับว่าเป็น motif wave ไหมในภาพเรามองว่าเป็น motif wave ก็เลยโฟกัสว่ามีโอกาสที่เป็น zigzag นะครับและ zigzag มีโอกาสจบขา B ได้หลายตำแหน่งนี่เราเป็นขั้นต่ำขา B ก่อน ก็คือบริเวณโซนนี้นะครับ อ่าโซนนี้นะครับ ก็คือถ้า B มันขึ้นมาน่าจบตรงนี้ก่อนเราค่อยลงมาเป็นขา C ครับอ่าพอลงมาขา C มันจะลงเป็นเป็นห้าขานะครับ ลงเป็นห้าขา impulse ก็ได้เป็น diagonal ก็ได้นะครับแต่ว่าขา B มีโอกาสเป็นได้ทั้ง W X Y แล้วก็เป็นได้ทั้ง zigzag ขึ้นไป หรือ flat ขึ้นไปก็ยังได้นะ โอเคอ่ะพอมันขึ้นมาปุ๊บขา B ลงมาขา C เท่ากับสองจบนะครับสองหน้าจบบริเวณหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของสอง of หนึ่งขาใหญ่ นี่นะครับขาใหญ่ นะครับอ่ะจบปุ๊บราคาจะขึ้นไป wave สามนะครับคราวนี้ wave สามเนี่ยอาจจะขึ้นยาวเลยครับแต่ไม่รู้ว่าขึ้นแบบไหนนะนะครับอาจจะเป็น หนึ่ง x ก็ได้ นะครับ อ่าอาจจะเป็น สาม เอ็กซ์ ก็ได้ หรือ ห้า เอ็กซ์ ก็ได้ นะครับ แต่มันจะไม่เป็น อ่า diagonal นะครับ เพราะว่าตามกฎ wave สามเนี่ยนะครับ wave สาม impulse wave เนี่ยมันจะไม่เป็น diagonal อยู่ในกฎเลยนะครับ อันนี้คือ สาม เอ็กซ์ อาจจะเป็น สาม เอ็กซ์ ก็ได้ เป็น หนึ่ง เอ็กซ์ ก็ได้ หรือเป็น ห้า เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ แล้วแต่มัน นะครับ แล้วแต่มันว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็ต้องไปดูหน้างานต่อว่าอ่าขาหนึ่งเป็นอะไรสอง retest ประมาณไหน ครับโอเคเนาะก็อ่าของที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับอ่าเป็นการ forecast ระยะสั้นนะครับ ก็คือเป็นการหาการ complete ของ correction นะครับในขาสองนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ